สำหรับผู้ป่วยประกันสังคมโรงพยาบาลลานนา สาม ที่มีนัดหมาย สามารถทำการลงทะเบียนออนไลน์ด้วยตนเองผ่านทางมือถือ โดยมี สาม ช่องทาง ดังต่อไปนี้นะคะ ช่องทางที่ หนึ่ง ลงทะเบียนโดยการสแกน คิว อาร์ Code สอง ลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์ สาม ลงทะเบียนผ่านลิงก์และช่องทางโซเชียลมีเดียของทางโรงพยาบาลลานนาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในการลงทะเบียนออนไลน์เนี่ยมีวิธีการลงทะเบียนยังไงกันบ้าง หลังจากเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ก็จะปรากฏหน้าเว็บไซต์นี้ขึ้นมา หน้าเว็บไซต์จะให้เรากรอกใช้เป็นเลขบัตรประชาชนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นเลขประจำตัวผู้ป่วยก็ได้ ในกรณีนี้เราสาธิตเป็นใช้เลขประจำตัวผู้ป่วยนะคะ หลังจากนั้นคลิกตรวจสอบจะเข้ามายังหน้านี้ค่ะ ระบบจะทำการส่งรหัส โอ ที พี ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ผู้ป่วยได้ให้กับทางโรงพยาบาลนะคะพอได้หมายเลข โอ ที พี แล้วนะคะ ก็กรอกรหัส โอ ที พี ในช่องกรอกรหัส โอ ที พี ค่ะ กรอกเสร็จกดยืนยันนะคะ จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมา ผู้ป่วยเลือกวันที่ผู้ป่วยนัดนะคะ แล้วก็ทำการลงทะเบียนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีข้อความจากโรงพยาบาลนะคะ ส่งไปยังเมสเสจในโทรศัพท์มือถือของผู้ป่วยนะคะ หลังจากได้ข้อความตอบกลับจากระบบของทางโรงพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยเข้าไปคลิกตรงลิงก์นะคะ ระบบจะทำการส่งเป็น คิว อาร์ Code ให้ลูกค้านะคะ เพื่อใช้ในการลงทะเบียนตอนที่ลูกค้ามาตามนัดนะคะ หลังจากที่ผู้ป่วยได้ คิว อาร์ Code จากทางระบบของโรงพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยตรวจสอบความถูกต้องในส่วนของชื่อนามสกุล และวันนัดให้ถูกต้องนะคะ พอถึงวันนัดหมาย ผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาล ทำการกดบัตรคิวของผู้ป่วยลงทะเบียนออนไลน์เมื่อถึงหมายเลขคิวของท่าน ให้แสดง คิว อาร์ Code ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ลงทะเบียน เพื่อทำการลงทะเบียนค่ะ และรอรับใบนำตรวจเพื่อไปยังจุดให้บริการต่อไปค่ะ